เรื่องที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยทั้งในการใช้ชีวิตในการเดินทางสักครู่เดียวครับ
สวยสดทนทาน จปพ สวยนานทุกหยาดหยด จปพ เจ บี พี ใช้ดี
จึงบอกเพื่อน
เจ บี พี
เติมพลังให้รถแรง
ให้ใช้แบตเตอรี่อะไร
โบลีเดนโบลีเดนโบลีเดน
แล้วทำ
เจ้าจะขออะไรเป็นครั้งสุดท้าย
Safety Cut
ทำไมต้อง Safety Cut
เพราะได้รับ ไอ เอส โอ
ไอ เอส โอ ประหาร
บอกแล้วตรวจสอบคุณภาพ
สนับสนุนโดย เซฟทีคัท
เทคโนโลยีใหม่ๆ ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แต่ใช่ว่าเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับจะทำให้เกิดความปลอดภัยหรือความสะดวกสบายจริงเสมอไป ถ้าเราใช้มันอย่างไม่ถูกต้องนะครับการใช้โทรศัพท์มือถือในขณะที่เราขับรถ มีการพิสูจน์แน่นอนแล้วทางวิทยาศาสตร์ โดยประเทศแคนาดาและประเทศอังกฤษนะครับว่าถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับรถเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมีมาก ถึงสี่เท่าของผู้ที่ไม่ใช้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัตินะครับเพราะว่าการที่เราขับขี่อยู่เนี่ยนะครับการที่เราขับขี่จะต้องใช้สมาธิเป็นอย่างมากการที่เราพูดสนทนาทางโทรศัพท์เนี่ยมันจะดึง นะครับสมาธิของเราเนี่ยออกไปจากการขับขี่หรือสมาธิบนท้องถนนครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขับขี่ ยานพาหนะไม่ควรที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านควรที่จะจอดรถนะครับหรือไม่ฉะนั้นก็ใช้อุปกรณ์เสริมเช่นอุปกรณ์แฮนด์ฟรีทั้งหลายที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยนะครับแต่ว่าถึงแม้จะใช้แฮนด์ฟรีนะครับก็ไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อหรือว่าคุยกันตลอดเวลาควรจะใช้เมื่อมีเหตุจำเป็นเท่านั้น การขับขี่นะครับต้องอาศัยสมาธิเป็นอย่างมากการพูดโทรศัพท์ทำให้สมาธิในการขับขี่เสียไปอย่างสิ้นเชิงสรุปแล้วเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกับท่านไม่ควรอย่างยิ่งที่จะใช้โทรศัพท์มือถือเมื่อขณะขับรถเตือนและต้องฟังนะครับ
และช่วงปิดท้ายรายการเพื่อความปลอดภัย Safety Talk ประจำสัปดาห์นี้เราจะไปชมภาพเตือนใจภาพนี้ครับ นั่นแหละครับภาพอันสยดสยองอย่างยิ่งของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทครับดังนั้นต้องอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราต้องใช้รถใช้ถนนต้องอย่าประมาทเด็ดขาดเชียวนะครับเพราะประมาททีไรสูญเสียทุกทีหายนะทุกครั้งไปและที่สำคัญครับทุกท่านที่ต้องใช้รถยนต์ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าคนโดยสารก็ตามทีต้องอย่ามองข้ามประโยชน์อันสำคัญยิ่งของเข็มขัดนิรภัยครับเพราะเข็มขัดนิรภัยนี่ได้ชื่อว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยลดความรุนแรงของอุบัติเหตุอย่างได้ผลมากทีเดียวอีกชิ้นหนึ่งนะครับเข็มขัดนิรภัยนะครับนอกจากจะการกระแทกการคนขับไม่ให้กระแทกกับพวงมาลัยเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วคนนั่งนี่ก็สำคัญครับไม่ให้คนนั่งกระแทกไปอยู่ส่วนหน้าหรือว่ากระแทกไปโดนส่วนบนหัวและโดยเฉพาะการที่จะให้คนโดยสารนี้หรือว่าคนขับนั้นกระเด็นออกจากนอกรถในเวลาเกิดอุบัติเหตุนี่นะครับประโยชน์ของเข็มขัดนิรภัยดังนั้นขึ้นรถทุกครั้งต้องอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่เมาไม่หลับไม่ขับเร็วไม่ทำผิดกฎจราจรในการขับขี่ทุกครั้งอย่างนี้ปลอดภัยกว่าครับแล้วกลับพบกับรายการเพื่อความปลอดภัย Safety Talk ได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ และสำหรับช่วงเตือนแล้วต้องฟังประจำสัปดาห์นี้แน่นอนครับต้องเตือนกันแบบย้ำๆหน่อยนะครับเกี่ยวกับอันตรายอันอาจจะเกิดขึ้นได้จากสายไฟฟ้าแรงสูงครับดังนั้นรายการ Safety Talk จึงอยากจะขอฝากกฎเหล็กกฎเพื่อความปลอดภัยไว้ตรงนี้สามข้อครับนี่จากคัมภีร์เพื่อความปลอดภัยเล่มนี้เลยครับคือข้อที่หนึ่งนะครับต้องหลีกเลี่ยงการยืนอยู่ที่โคนเสาไฟฟ้าหรือใต้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงในขณะที่มีฝนตกฟ้าคะนองครับต้องหลีกเลี่ยงนะครับข้อที่สองครับ เมื่อพบว่ามีสายไฟฟ้าแรงสูงขาดหรือว่าชำรุดต้องดำเนินการดังนี้ครับคือต้องหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปใกล้และแค่นี้ยังไม่พอครับเราหลีกเลี่ยงแล้วต้องบอกคนอื่นด้วยครับให้เขาหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปใกล้สายไฟฟ้าแรงสูงด้วยครับเราปลอดภัยคนเดียวไม่พอครับต้องช่วยคนอื่นปลอดภัยด้วยครับถึงจะเรียกได้ว่าเป็นความปลอดภัยแบบสมบูรณ์แบบนะครับและข้อที่สามครับหากพบว่ามีเสียงดังคล้ายเสียงผึ้งบินบริเวณอุปกรณ์หรือว่าสายไฟฟ้าแรงสูงบนเสาไฟฟ้านะครับให้รีบโทรแจ้งครับการไฟฟ้านครหลวงในทันทีครับเพื่อจะได้ไปรีบเร่งแก้ไขให้ทันการครับหมายเลขครับจำง่ายๆครับหนึ่งหนึ่งสามศูนย์จำเอาไว้ปลอดภัยกว่าครับนั่นแหละครับเป็นความรักเป็นความห่วงใยเป็นความปรารถนาดีจากการไฟฟ้านครหลวงและจากรายการ Safety Talk ครับและกลับพบกับสาระคุณค่าที่มีประโยชน์เพื่อจะพาเราทุกท่านไปสู่ความปลอดภัยได้ใหม่ครับในสัปดาห์หน้ากับรายการเพื่อความปลอดภัย Safety Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
กองทัพบกจังหวัดปราจีนบุรี กรมป่าไม้และลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เชิญร่วมงาน มหกรรมดนตรีลูกทุ่งเพื่อธรรมชาติและชีวิตครั้งที่สี่ต้านภัยยาเสพติดและพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พบกับศิลปินลูกทุ่งหมอลำชั้นนำมากมาย อาทิตย์ สาม กันยายนนี้ ณ สนามกีฬาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือจังหวัดปราจีนบุรี หกโมงเย็นเป็นต้นไป
ททบห้า ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์เบสฟู้ด คนอ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในรายการครอบครัวสุขสันต์เช้าวันอาทิตย์สดใสอย่างนี้นะคะ ซึ่งอุ๋ยก็จะนำเสนอเมนูอาหารจานด่วนจานอร่อยในช่วงเปิดครัวคนอมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อุ๋ยก็มาเยี่ยมบ้านพิธีกรสาวสวยนะคะ ซึ่งเธอมีเมนูมาฝากเราด้วยนะคะ แต่จะเป็นเมนูอะไร แล้วเธอจะมากับใครนั้น เราไปพบกับเธอกันเลยค่ะ
ช่วงครอบครัวสุขสันต์กับเบสฟู้ด
อ่าลูกโอ๊ค อ่ะ นี่ดูซิวันนี้ใครมาบ้านเราลูกดูซิสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมเป็นหลานของอาหนุ่ยครับ ผมชื่ออะไรลูก <laughs> ค่ะหนุ่ยพัชรมณีธนาพัชเจริญนะคะ วันนี้ก็ทีมงานของครอบครัวสุขสันต์ก็มาที่บ้านเรานะคะ วันนี้เราก็เลยจะมา ทำกับข้าวให้กับคุณผู้ชมทำกัน แต่ก่อนที่จะไปทำกับข้าวเนี่ย ชีวิตวันว่างของเรานะคะ เราก็มักจะมาเนี่ยค่ะ เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้บ้างอะไรบ้างเลี้ยงหลานค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นชอบไม่ชอบขนาดไหนก็เอาปลามาไว้ในบ้านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เมนูของเราเป็นอะไรแม่